ข้อ สี่ร้อยยี่สิบ ดังได้สดับมาภิกษุสามสิบรูปเข้าจำพรรษาอยู่ในวิหารชื่อครวาละอังคณะในวันอุโบสถย่อมแสดงมหาอริยวงศ์ซึ่งมีความสันโดษในปัจจัยสี่และภาวนาเป็นที่มายินดีทุกกึ่งเดือน พระเถระผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งมาโดยส่วนภายหลังจึงนั่งในที่ที่กำบัง ทีนั้นงูขว้างค้อนตัวหนึ่งฉกท่านประหนึ่งว่าหนีบเนื้อปลีแข้งไว้ด้วยคีม พระเถระคิดว่าวันนี้เราจะไม่ทำอันตรายแก่การฟังธรรม จึงจับงูขว้างค้อนใส่ไว้ในถุงฟังธรรมเฉยอยู่ การขึ้นไปแห่งอรุณหนึ่ง การข่มพิษได้แล้วบรรลุผลสามของพระเถระหนึ่ง การที่พิษถอยกลับเข้าสู่แผ่นดินโดยที่ซึ่งงูกัดนั้นเองหนึ่ง การจบธรรมกถาของพระเถระผู้ธรรมกถึกหนึ่ง ได้มีแล้วในขณะเดียวกันทีเดียวพระเถระแก้ถุงออกแล้วปล่อยงูขว้างค้อนไป เรื่องพระเถระผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรมาในอรรถกถาฐานสูตรในปัญจมวรรคปฐมปัณณาสในติกนิบาตอังคุตตรนิกาย